มาทำขนมมันม่วงกะทิลาวาแบบง่ายๆกันค่ะ จะได้ขนมแบบหอมนุ่มอร่อยอร่อย อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้เป็นมันม่วงหั่นชิ้นใส่ลังถึงไว้ และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ มันม่วงที่นึ่งไว้ครบเวลาก็ใช้ได้เลย เอาลงจากเตาใส่โถปั่นไว้ค่ะ และจะใส่น้ำสะอาดลงไป ตามด้วยน้ำกะทิ และปั่นให้ละเอียดเข้ากันเลย ได้แล้วจะพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ มาทำตัวไส้กะทิกันค่ะ โดยจะใช้แป้งข้าวเจ้า และน้ำสะอาด คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย พอแป้งละลายดีแล้วจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย คนๆให้เข้ากันอีกหน่อย และจะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ และเอาขึ้นตั้งไฟเลย จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนและคนๆตลอดเลยนะคะ พอได้กะทิข้นๆขึ้นก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาลงจากเตา และจะตักใส่ถุงบีบไว้ ของกวางได้แบบนี้ และกวางจะใช้เป็นถ้วยที่เข้านึ่งได้ ของกวางจะใช้เป็นถ้วยน้ำพริกแบบนี้นะคะ ขนาดของถ้วยจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว และจะทาน้ำมันพืชบางๆที่ถ้วยสักหน่อย ทำเตรียมไว้แบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นจะใช้แป้งข้าวเจ้าใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง น้ำตาลทราย และน้ำกะทิค่ะ คนๆให้ทุกอย่างเข้ากันเลย ได้แล้วเอาเทกรองผ่านกระชอนใส่กระทะที่จะใช้กวนค่ะ และเอาในส่วนของมันม่วงที่ปั่นเตรียมไว้มาใส่เลย คนผสมให้เข้ากันสักหน่อย และเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ โดยกวนจะใช้เป็นไฟอ่อนและกวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอได้หนืดๆจับก้อนก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักขนมมาใส่ถ้วยเลย ของกวางจะใส่ไม่เต็มถ้วยนะคะ ประมาณนี้ ได้แล้วเอาในส่วนของไส้กะทิตัดตูดถุง ปักลงไปตรงกลาง บีบไส้ใส่และค่อยๆดึงมือขึ้นค่ะ ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ของกวางจะทำได้ทั้งหมดแปดถ้วยเลยค่ะ และเอาเรียงใส่ลังถึงไว้ ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงนึ่งที่ สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วจะได้แบบนี้เลยค่ะ แสะขอบขอบสักหน่อย และจับความถ้วยเอาขนมออก ได้แบบนี้เลยค่ะ จะได้เนื้อขนมนุ่มๆ ไส้กะทิชุ่มฉ่ำเลย อืม น่ากิน